มักจองมักจองมักจองเดียวมักจองมักเลื้งคนเดียวอย่างนั้นนี่มักทำป้อมนี่หมักไงหมักจองมักจองหมักจองนั่นอเจ้ารย์ได้ยังไงหมักจองเขากินจงได้ไหมได้หรือเปล่าเขากินจะได้กินโต๊ะนี้เจ้าตักแบบใส่กะปิปลาแดกเนาะใส่มะเขืออ่อนโอ้คล้ายๆแบบตาส้มอย่างนี้ห่าตากินส้มซุปกินนั่นแหละเนี่ยมันแซ่บได้อันนั้นนะมันอยากว่าว่าตายมันด้วย สบัสดีพี่น้องสวัสดีนะตอนนี้กำมาหอดูบ้านพี่น้องระวังท่าข้าศึเนินงทางไปอ่าเมื่อค่ำเนาะพี่น้องาเนาะเกะเทียมนาวกระปูเองด้วยนี่พี่กอลเป็นได้คยรถแต่เ้เมื่อเห็นร้ายห่านแห่งพี่น้องแปลกๆก็เลย กินเนี่ินี่ลูกเนี่เป็นแข็งแข็งเลยนะอันตัวตัวนี้มันอันนั้นตัวมันตัวมันแซ่บมันมืดเลยดิลูกนี่มันเป็นตัวใหญ่ตัวฟีอันนี้นะเออมันก็แค่มันก็มีตัวตัวอ่อนตัวนุ่มตัวนั้นท์อันมันเป็นโสมด้วยวานนี่แม่ไอ <boundaries. S 3> <si suppression> ้พวงสายแคบข้างมาสิเวสโอ้โหมาหมายนี่แหละมัดจองคิดว่าจะเส้นห่วงอันนี้แหละคิดว่าห่วงได้มาจองในใต้ได้มาจองในใต้นี่ก็มัดจองูกแค่แค่น้ำเนาะจองตา แซ่บแซ่บขึ้นมากค่นั้นคือซี่นัมันมีรถแ่บตอนแซี่ลาวแขนขอนหลายรุ่ด้วย <c oughs> แมเออแซลลีลาวแม่แหละซลลีเชียข,ขวาอืมแค่รุนสิม,ม,ม็เหน,นี่มอยากับรอ่นสีลให้ลูกแี่ยนึงได้ก่อนส่สมเราสพันนัหแสบเรืล่ะเอาลื่นดีออคือมบบซลี่อันนั้นอสไในน่องคือแบบซลี่อีกป็นแบบ ต่มันอันนี้เขาเจ้าเอ็มเขอพ่นไดุ้น่อกเลยแต่จวานพ่นสุเนาะวานสุกเราไปตาใสเป็นวัมาวามาวานมันเหเบิดแล้วมาแสบมาเบิดาแลเอ้ยหลับซาลีเลยแทงบักแทงนาะอันนี้บ้านยังไหมบานยังนื้ออยู่บานยังนื้อนรายับนื้อนหมถึงเดิมมีสายมีอะไรนะพอมนยังอยู่มันยังอยู่มันยังเป็นตาอยู่ เดี๋ยวไปเที่ยวไซม์มาบักเซ่มาแล้วไอเเลยโรบใจไปแน่าทีคตรตามแถมเนาะไม่ีเนาะเดี๋ยวปอกวันเบาวทีไปเมืองข่ําไปบนไปน้ำอุ่นแม่ทำปิวก็จะมีวันนอนอยู่ด้วเนอยู่มีแท้มีบันพักมัตเต่ละบอนไม่ นอนใส่น้ำอุ่นอยู่อ่างตวจตตวดเลยเออใข่โดนแอบอุ้ยมันกระใส่มันกระเอ็ดห้องกระเจ้ากระเสียปีเนาะกระเสียเงินแล้วก็เท้าอาบอันที่น้ำบนนำบน่น่เป็นนำทัรงมาตาน้ำทรรงมาติแต่กระเจ้าต้อท่อมามาใส่อ่างให้คนอาบเขาเขาต่อออกมาเจการล็อกของพ่อของมันแล้วก็ออกมากับระเท้าบ้านพักนอนเอาเครื่องเอาของไว้แล้วก็เริ่มต้นเข้าอาบสบายยุดอกลูกดัน้ำเปลือกนั่นแห จดเห็นแต่เข้าอันเอาไข่ลงไปตุกเอาอันปลาเห็นไข่ป้ายมันอยู่แขรงได้ไหมจะประสาทจำสักมาเนี่ยมาเลยไม่ได้ยินจำเนี่ยเพราะว่าแม่ก็เคยเที่ยวทางนั้นดิขวนกินแบบขวนแบบเลิศปีน้องตอนนั้นนั่งเที่ยวไปเอามันแก้วยู่งครับตงอย่างอันลำงามนี่เนาะอันจับสักไปเลยแล้วก็ไปดีนัน บัตปูดีเนาะนี่โอ้เมนอยไรไปเว้เลยว้าได้อยู่เสียงควงคนเดิมไปเที่ยวเชิญข้าวแต๋วค้าเพราว่าบักเกียบเพราะว่าหมากอันนั้นมันฝรั่งดิมันอะไรมันจิคือหมากซารีคุ่หมาซารีปนั้นแต่รสชาติแบบไรรอมดันะเจ้าคูกแล้วสใบสุ่ม้านมันหอมหเออใบใหญ่ๆมั้งเนาะโคเลยนะน่องโแซ่ต้นหอมกัดบ่ชิไส้เนาะใบก็เอาใบด้วย ไมกินเลยได้ซาได้สาไปสั่นเลยอืับมาจะาไ,ดไ,ได้มา่นลับมาเลยอยาง, <c oughs> ง,งเอาเนาะลองเพิ่งแม่ใว่ฮอตกะละมันี่ยจเหรอไสอันหนึ่งผาดอันที่ไปเจ้าขาขัดเจ้าว่าเขาสบสะบัน,บน,นเคต เขาแซ่กินอยู่บ่แม่นเออก็ใส่แซ่น้ําหอดยามเช้าเช้ายามเช้ยามเช้าหยังกินกาแฟได้ก็แซ่นาะเออแก่อยู่ได้กินเด้อ่นี่ยามอากาหนาวๆยามเช้ามาเฮาก็สินั่งิงไแล้วก็จิบาูคือเคยมาอยู่เอาผู้เฒ่าผู้แก่นัแล้วบาอยู่บ้านเฮาก็คือกันนั่นแหละจิบกาแฟบ้านเฮาก็ เอา่วอยู่นี่นะท่านคนบ้านอย่างนั้นมันจะู่กองขวดนะกองขวาน้ำขวดโดนเงาเลยนั้นแล้วไปตำเงินเงินคนอุ้มนะคนบ้านถึงกองขวดนั่นแหละบ้านอย่างผู้ดำเนานบ้านในเมืองปักงเศสได้เปล่เมืองปักงเศสบ่กองขวดแถวครัวกับทาฮีนดรว่าบ้านท่งบ้านท่งบ่ได้ยินท่นบ้านอืมอือบ้านท่งแมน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 เอ เดี okay, no. S <S ๋ยวถ้างตอบ้านเก่อไม่แต mm ่เพื่อนเลยแม่ไมมีแพลวมาสอบเสรจก่อนะเนาะให้เอาลาสาวเอาบ้างนี่งานเจ้ามาขายเนาะชีไรเมียกับ้านนีเลยยังไดใส่ไมาเป็นเืยเลย ปัญหากเฮ็ดปปัญหเป็นทูมิทูเรื่องได้ไหมปัญหาเป็นเบิร์ดหนึ่งเข่าหนึ่งนาำอ่าไทหน้าดำหน้าเกี่ยวเข่าเป็นเบิดเสียแต่พัขาเออเสียแตพนกีขางานนนอนกันนอ่ไทด้็อนแวมือไดฮะมือได้กับมฮะบัดกับมากกับมาทางนี้เหรองน่ะ บอว่ากันมาเชียงควางคันท่ามันเพลเราบอมีเครื่องอะไรเปลี่ยนแล้วของเรามัจะได้จูงแล้วแม่น่าขั้นนั้นนั้นทวาเสียกันมีแต่ล่อล่อล่อสร้างมาจากฟังไทยอย่างเดียวรออยู่ไหนะตัวที่ยงเจนนี่นี่เบลอ้ยังยังเหมือน้ากลับมากลับมาทางนี้อยู่บ่เออกลับมาทางนี้อยู่มื่นอีกประมาณสองหมื่นเนาะสามหมื่นกับมาให้แม่แม่เอิญร้านมาขายเด้อเป็นซิมาเว ชิโมเวยเมาแล้วก็พากพักเมื่อเล่าแต่เขาเขาพักการในน้องเขาเป็นผู้สอนมันเสาร์วันที่เขาก็จะอยู่บ้านเขาพี่น้องอยู่ททิงบุกให้ส่วนเขาเปว่าเป็นแผลเป็นแม่น่ปล่เอ้าแบบเขาแบบแจ็บจ้องนินไปแจ็บจ้องเขาโหเพีอยู่ททิงระบาดสีเป้าเขาให้เดบัติซีแบกลงมาบ่เอ้าสายเห็น เขาจะเบี e <inh aling> <ator> ่ยงมาได้แช่นี้เอามาเราบอันดับคือแบบใส่ข้อมแบบอันนันดีเนาะเศร้าอ่าเผาหมุกเศร้าเผาเศร้าดอยเขาได้พูดเขาเป็น้องซับซ้อนมาหน้าอยู่ทึ่งพีทึ่งพู้นี่นี่นี่หน้าใส่ทึ่งู้ทุกคนในน่ากันได้โอ้หากลิ้วตัวนั้นให้น้อยเขาเห็นจึงได้สุดเร็ว ให้หน่อยเขาได้โอ้เลี้ยงป้านอาาดักธรรวิถีชแบบนี้โอ้ยเต็มตึงเลยข้้ด้วา้หืมลัดพักหนามรัดเอออาขาปูพักหนามแม่เป็นไรพักหนามเบิงดีดี แมนบ่เลยพี่น้องฮะแม่นอยู่บ่เลย่แล้วบัวทักน้ำแมนนั่นหนิป่ะนั่นหนิมันหนาจ้าเก็ดสิแมนบ่มันหนาได้มีหย่อนอ่อนเลยเก็บพี่ี่มองเขาเก็บผิดโอ้ขาพี่น้องอันนี้พวกเขาอ่อนมากหน่อยฮะไก่น้อยไก่หน่อยแม่นตัวนี้ค่ะ โอเคน้ออืมทีเด้ตัวมันยังหน่อยนี่ขากระรี่พี่น้องแบบจุดชมวิวเนาะทา้งรูมมันจะเป็นหอมพี่น้องเนาะเป็นเป็นหอมใหญ่เลยห่วยใหญ่เลยพูยเหนียวไปเลยเนาะเด้ออันเด้อ นี่บอกในในจานนั้นพักกินก๋วยเตี๋ยวเออเนี่ยแหละอ๋อแล้วเป็ของไทยดิเดรสดิสเดรสดิสเดรดิสเดรกดิเดืสดิส้ดรสดิดรสนิเดรอกิสเดร้ดิสเจรสดิสเดรสดเดรสดิสเดรนสเดรสดิสเดรสดิเดรสดิสเด้สสเดาสิเดรสดิสเดรสเดรสอซะเดรสดิสเดิเดรอดเรเดรอเขาบอเขาเด็บเอาไปอันนรสนิสเดดิเดรเดเดเดาไปเอาไปิสเดรสสเดรสดมเ เห็ดเอาคือเขานี่แหละพี่น้องโปกก็คือเขาััอนนัะเขาปอกเอาปนอันปนข้าปโพดในโน่นบดได้โป่งให้หน้าในหนังบรรยากาศพี่น้องโอ้ขัดให้ดีตัวหน่อยชาวเมืองแปลกยินดีต้อนรับอี่เป็นคนเที่ยวมี่เสกเข้าใกล้มาแล้ว่ะท่าทางที่เ้าวสิไปในคือเมืองเมืองเมืองคั้ มื่อนี้เอาสจีไปพักจูวันีพากันไปพักอยู่เมืองขํามน้องเมื่อนีนเนาะเมื่อวานแบกหันปแข้งของเชียงควงเลยค่ะเป็นเศษสะบัเชียงเชียงคนคะเมวานนี่มืงแปลงข้านอา้านี่กะวัสไปนอนอยู่เมือง่ํามนาออยู่บอน้ำอุ่นบอน้ำหอนบอน้่อนบน้ำอุ่นน้เพข็งเนาะบ่อนี่ปหลายหคนเขาไปรีวิวนะเราก็เห็นก็เลยวันที่ผ่ากันไปได้รูปเด้อรูปเด้อ โอ้ชุดเดิอนเหมือนกันขอระวังเป็นได้แล้วก็เหนียวว่านี้งามเนาะตอนนี้ไปง่อยชุดแขกโหลด้งชุดหยอดลีพี่น้องวัรยากาศเนาะบรรยากาศยามมังแรงพี่น้องเนาะเอาพากันมาแวะแคมทางแขกให้อีลี มาให้เมือจะขาเข้าแบบต่างดีเนาะนีนนี่ละยืนยืนบนนี้เดี๋ยวปุ๊บกิปหนากิ๊บพักอันนี้เนาะตัวแต่บาดีเลยเห้สนกสดกนาไ้สบายดีเด้อบหมอกลงแน่ พนนะที่สีลเเลนนกกลเีปไ,ไดไไเยงกันตอนนั้นเาเที่ยงกันพักอันนี้เลยตอนนั้นมผมเคยเห็นเที่ยงกัอนอะไเงกัน,น,กนอลูกสุแบบต้มแบบ่บขทักาทกายถ้าขี่ไกลไม่เห็นอนะันเข้า เขาใส่เบสเก็บพ,พักเก็บหนาเนาะนี่เหื่อนเขาเห็นปะมึงคล้องหนามเขาไปตัดตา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 ,ตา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 เลยงามแห่งอะไร ทายไปที่พงคีน้ามบวนี่ไ,ทไปที่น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 ี่ห้ามแห่งไ,ไปรี่นี่กาศไปพี่น้องส้มไปเรื่อๆเรามันีิมีจุดชมวิวไปน้ำทางพี่น้องไ้เห็นไ<อ>ด,ด้เลภาพักนาทาาผากาเนื้อทุกคนกคันไปเถียบเสบานน้ากับพักบุกเขินจนไหนเนาะ ย้างจง้าเหรอตัอง้งนานตั้งหกปีใช่โอ้มันไล่มาตัวเขาดึงออกอะแล้เขาเกี่ยงหางรอเอ,อน้ำดีมันแข็งนะแตเขาเหล่าออกดีตัวได้เขาตัดเหล,ล่าเขาเหล่ามันเป็นหาง <ขอ S 1> เป็น <ขอ S 1> ใหญ่ให้หน่อยทุกคนนี่เห็นบอกเมนบอกเออมีได้เขาเก่ยหน่อยใช่ไเป็นอะไรเขาเก่ยหน่อยนี่มีกรอบๆมันกรอบมันไหนจะมีขายอยู่นะแปลก หมด้อตกในี่กกมีบึงตีได้ทไปได้แม่เขาสจงอโอ้ไม่เน่ะนี่นอยเออม้นออันนี้คือเขาไกลหน่อยน้องมเดบอกเขาเหยียบเป็นเออ้นะเขาสุจับห่างมาจับยจับไม่ตวอ่ะให้ทุกคนบงเอาบอลง่ามๆด้วยผีๆบอลงามเด้อ ข้าวก้เนที่เทะเข้าไปกหน่อยมันเป็นอะไรมีบ่อเกอขาก็หน่อยมันเป็นมิดกุ๊บคล่ายๆมิดกุ๊บเป็นมุนุ่นุนนนี่นี่ปนปอบมุนนุนแต่ว่าเขากับปกเวลาเขากินก็คือปกติอะไรขาปกติทั่วไปอ่อนๆแต่ว่า มันจะเป็นมิดแบบมุ Luckily, ่นๆไล่ๆน้อยนึงแต่ว่าเากินกับคือเขาทั่วไปเลยพี่น้อง้าวขันแม่บันเออเอือนเลยเหรอไปรุ่ยรุ่ยโอ้มาซิดาเอ้มาซิดาพี่น้องมาซิดามาซิดา

ดีแล้วเขามาพอเป็นห่วงกันกินตัวนี้มันแข้งบ้าหรอเอะบ้กินตัวซุกแล้วดมันเดะอันดีไปพี่นอไปลองกบดครับดูได้ไหมมันบคคอยยังมันคือดังมังซิดาก็คือมังซิดาทั้งแหละ สุดยูไห้ที่แห่งนี้กันบงทางเดียวทางโขงโขงโอ้ทางไหนที่มีจุดชมวิวงามสังไปลุยเอาไปได้หอดอ้วนนีคํำฮิ้วเขาก็พ่อยฮิ้วเขาจุดในแพนทีแบบถึงวงเดียวอันนี้โชคโขงทุท่านหอดถ่าก็จะจอดเมื่อจะ่ากันเบิ่งเข่าอินห้อยู่ทึ่ง

อย่าใกล้อย่าใกล้อยาใก,ก,าาก,กาล้พ่ <laughs> อเลว <laughs> บังขลามหมดเชี่พัน เออบังขอล้มเขากำมีได้นี่มมาจิเลยลงมาจิเลยเขาแค่ขำลงเาลงเลยเขางหม็นข้าบ่อเท่างเนาะขาสันมาเต่ mến nỉ đi chăm bác sắc chăm lao sắc chăm bác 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 เขาล้างขากมเขาจะกันเอาจะกันกับเขาจิ้นเลยจอยากจะกันไม่องไปยากไ้ัเอาสองนเาสามงนถ้าเสร็จเอออามนเนาะอามจะนายไปซื้อไปบาสุกก็อยากกินน้ำเน่ามาได้คนห่ง เราจะเสือได้ยังหอดพี่ได้เดือนเดือนหนึ่งเอาดี่หมเลยมาดือนสายละแม่เดือนนิดเดือนสองสามหมื่นอ่นีเลยยังหอดพี่แม่ไปเรื่อยๆไปหอดแม่เราไปอยากซื้อแม่มาต้นทางวะแม่เราไปอยากเสือบนไดแม่เวมาเรื่อยๆดอเขียวน่ยของพายุไม่ได้ครับก็จะวันนี้ครับครับบอกอาับครับ สีบางคลามไปมก,กินางคลามว่าจะกินเล็กขาวแดงกันบัว <c oughs> ให้กินขาวแดงบายอันนี้หาเมืองข้ามยังไกลเต่อบ่มันเจ็ดลักมังเจ็ดลักเออยังบอกไกลซะเรา,า,า,าจะไปพักอยู่เมืองข้ามคุณอาโม ยังน้ำุ่นน้ำุ่นคนเราอยู <th> <th unk WA> <seis> ่น <can> ี่บ่น้ำุ่นมีเขาเปิดให้เขาอี่ดิเขาเขามีคนยามน่ะเขาเออการน้ำุ่นเดินเดินเดินโอ้หอดอดน้ำุ่นก่อนบ่เอไปไปเมเราว่าไปหอดจะหอดอ่ะบอบ่อน้ำุ่นก่อนจ่เสียหอดเมืองค่้มเนาะจะได้มาเข้าตรงเข้าเวทักอยู่อ่าบ่อน้ำุ่นเนาะ แหงบแหง่แหงก่แหงกะยาเลยอย่าจะได้เอาเขากพังอย่างนี้อะอ๋อมาอาบเอาพูนเขาบริหออารบริเวณ<อ>นั้นขขเขาก็เป็นเป็นรีสอร์ทเป็น,ปน,ปนอันนั <c oughs> ้นเข้าบ้านเมืองเขาไป็นแต่แบบอันนั้นเลจแบบทุกอย่างเออไป็นแต่แบบสบายนะคือขาดแรงก็สี่จีตะกอนเลยเมนใส่เมนยูนี่ประจันโมเมนฮู้งอบนใส่ ได้อนนยาดเขาสวนใส่ไอ้อยังไหวเกินมาใส่ตัวให้มันเขาหัวเขาสวนท่อนนะพี่น้องเออไปพี่น้องกาไปพบพปอกันเนาะตอนนี้กาจีหาร์บอลพักบอลเช่ากับพี่น้องว่าร์ซิตี้โตโลสิเดียพักอยู่บอานนำอุ่นำนำหอดเด็ดอะ่ะโอเคพี่น้องนี่บ้านบ้านทูเมืองเดี๋ยวกันคิมน้าพี่น้องบ๊ายบาย